สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยวันนี้อยู่ในเกม Magic Kingdom เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็เป็นเทปย้อนหลังนิดนึงนะครับผมพอดีผมอัดคลิปไว้แล้วก็ยังไม่ได้พากเลยวันนี้มาลุยกันนะครับผมวันนี้ก็มาเปิดหีบรู้สึกจะเป็นเรื่องโรบินฮูดนะครับผมก็จะเป็นการ์ตูนของค่ายดิสนีย์เหมือนกันนะครับวันนี้มันเป็นหีบสายรุ้งนะครับก็ไม่รู้จะเกลือหรือเปล่าได้รางวัลจากการท้าทายหอคอยนะครับเป็นโบนัสพิเศษมาสะสมแต้มครบนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะรู้สึกว่าเรื่องนี้ผมมีตัวละครเสริม 2-3 ตัวอยู่นะแต่ว่าตัวหลักยังไม่มีเลยก็คือโรบินฮูดนะปังเอ้ยได้ว่ะหูยอันนี้โรบินฮูดนะครับก็เป็นโหอันนี้เป็นแถบสีส้มนะระดับ5ดาวก็คือหายากที่สุดนะแล้วเป็นพระเอกของเรื่องด้วยก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับการพยายามในการเล่นการท้าทายหอคอยแล้วก็สะสมแต้มนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันกิจกรรมอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้เราเพิ่งอัพเลเวลเสร็จนะครับผมนี่ส่วนตัวเนื้อเรื่องนะครับนี่มีตัวซ้ายตัวขวานะตัวซ้ายจะเป็นนางเอกนะจิ้งจอกแล้วก็ตัวที่3ก็จะเป็นไอ้เต้าหมีเรามีแล้วนะครับเรามี2ตัวเลยถ้ามีตัวนี้ครบเราก็จะได้โบนัสแต้มเนี่ย12คริสตัลด้วยนะครับผมหน้า2เรามีไอ้เต้าแมวแล้วนะครับผมแต่ว่างูนี่ต้องเติมซื้อเอานะก็ไม่เป็นไรหวานเจี๊ยบไปใครก็ชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยใครอยากลองเล่นก็โหลดมาได้นะครับ Magic Kingdom นะครับ KINGDOMS นะครับลองโหลดมาเล่นกันได้วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe กันด้วยเด้อ